โอ้โอ สวัสดีตอนบ่าย ผมถามก่อนเลยว่านั่นเครื่องอะไร โอ้ตาที่สามของฉันมันแปลกยังไงเหรอ ฉันคิดว่ามันก็เป็นปกตินะที่เรามีตาที่สามผมไม่มี ผมไม่เคยเห็นใครมีตาที่สามมาก่อนในชีวิต ไง อันนี้คือ หน้าไม่เหมือนในบัตรนะเนี่ยเราเนี่ย โอ้โห อันนี้ใช่แน่นอน ปิด อย่าให้เข้า คุณตำรวจครับ บีไททันพยายามจะเข้าตึก สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม That's not my neighbor แกไม่ใช่เพื่อนบ้านของฉัน ในวันนี้ผมมารับบทเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ใช่เอนโดมาโมรุ แต่เป็นผู้รักษาประตูหอพักแห่งหนึ่ง หน้าที่ของผมคือจับตาดูคนที่เข้ามาในหอพัก และตามหาให้เจอว่าใครกันแน่คือ doppelganger ก็มาดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไง โอ้เหมือนเกมจะมีหลายโหมดด้วยนะครับ อันนี้เป็น Arcade Mode และโหมดอื่นๆยังไม่พร้อมใช้งาน ตอนนี้หน่วย DDD กำลังทำงานอยู่DDD ผมจำไม่ได้มันย่อมาจากอะไร แต่ว่ามันเป็นหน่วยปราบปราม doppelganger นะครับ พี่เขาแต่งตัวเหมือน Among Us เลย 5 4 3 2อุ๊ไม่มีหนึ่งนะครับ ฟิล์มต่อไปนี้เป็นฟิล์มที่ทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาของหน่วย DDD เท่านั้น สวัสดี ถ้าหากคุณเห็นคลิปนี้นั่นหมายความว่า คุณคือผู้รักษาประตูคนใหม่ เย้ งานของคุณคือการตัดสินให้ได้ว่า คนที่เข้ามาในตึกนั้นใครคือ doppelganger และอย่างที่ทุกคนรู้ doppelganger นั้นมีพลังความสามารถในการแปลงร่างเป็นคนอื่นได้ แต่ว่าบางตัวก็ไม่เก่งนักทำให้รูปลักษณ์ของมันไม่ได้ perfect อ๋อ มีข้อแตกต่างนะครับ คุณจะต้องจับตาดูรูปลักษณ์ของเพื่อนบ้านของคุณให้ดี แล้วก็จำไว้อย่าลืมกรอกแบบฟอร์มของเพื่อนบ้านด้วย ห้ามพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว รายละเอียดเล็กน้อยเนี่ยอาจจะทำให้คุณและเพื่อนบ้านถูกฆ่าได้ และนี่คือออฟฟิศที่คุณต้องทำงาน ในตอนนี้จะอธิบายให้ฟังว่ามันทำงานยังไง นี่คือหน้าต่างรักษาความปลอดภัย อย่าลืมสังเกตรูปลักษณ์ของคนที่เข้ามาให้ดี และทางขวานั้นมีซองใส่เอกสารอยู่ จะมีข้อมูลของเพื่อนบ้านถูกบันทึกเอาไว้ข้างในนั้น ใช้เอกสารนั้นในการกรอกข้อมูลตรงหน้า แล้วก็รับเอกสารจากช่องตรงนั้น โอเคครับ จะมีการจับมือกันหรือไม่ ถ้าหากตรวจดูแล้วว่าคนคนนั้นไม่ใช่ doppelganger ก็ให้เขาเข้ามาข้างในได้ด้วยการกดปุ่มตรงนี้ แต่ถ้าหากตรวจดูแล้วคิดว่าคนคนนี้เป็นตัวปลอมแล้วก็ให้กดปุ่มฉุกเฉินแล้วโทรมาที่เบอร์ 3312 นั่นจะเป็นการติดต่อหาหน่วย DDD ใช้โทรศัพท์ที่อยู่ตรงหน้าของคุณ งานของคุณนั้นสำคัญมากๆทำให้แน่ใจว่าคุณทำมันอย่างถูกต้อง และท้ายที่สุดพวกเราขอแสดงความยินดีกับเฮนรี่ผู้รักษาประตูดีเด่นประจำเดือน เขาไม่ได้ทำงานได้ยอดเยี่ยมแต่ว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูคนเดียวที่ไม่ถูก doppelganger ฆ่า จงเป็นเหมือนกับเฮนรี่โอ้ย ได้เลยครับ แต่ว่าเป็นให้ดีกว่า <laughs> เฮ้ยผมชอบฉากเปิดนะ มาดูกันว่าผมจะรอดไหมนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วย โอเค ได้เวลาเริ่มงาน ยินดีต้อนรับและขอแสดงความยินดีกับงานใหม่ของนาย ก็อย่างที่นายเห็นในคลิปแนะนำก่อนหน้านี้งานของนายคือการตรวจสอบคนที่จะเข้ามาในตึก ในแต่ละวันจะมี list รายชื่อของผู้คนที่จะเข้ามาที่นี่ แต่บางทีก็อาจจะมีคนที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้ด้วยเหมือนกัน ถ้าหากเจอผู้คนที่ไม่ได้อยู่ใน list แล้วก็อย่าลืมถามคำถามกับพวกเขาตรวจสอบดูให้แน่ใจ และนายก็ต้องตรวจสอบบัตรประจำตัวกับใบคำขอของพวกเขาให้เรียบร้อยเช็คดูว่ามีโลโก้ของ DDD ไหม อย่าลืมดูวันหมดอายุในบัตรด้วยนะเดือนและก็ปี จำไว้ว่านี่คือปี 1995 เดือนกุมภาพันธ์ขอให้นายโชคดี ได้เลยครับแต่ผมยังไม่เข้าใจว่าไอ้ checklist ที่เราต้องกรอกมีอะไรบ้างนะครับอ๋อต้องตรวจดู ID ตรวจโอ้เดี๋ยวก่อน สวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีครับพี่คอยาวพี่เป็นใครครับเนี่ย โอ้ ในรูปก็ไม่ได้คอยาวแบบนี้นะ <laughs> ไม่ทราบว่าคุณแองกัสไปทำศัลยกรรมเสริมคอมาหรือเปล่าครับ ผมว่าดูแปลกๆนะครับเนี่ยอันนี้เป็นใบคำขอขอเข้าไปข้างในนะครับฉันคือคนที่อาศัยอยู่ในตึกนี้อพาร์ตเมนต์ของฉันอยู่ที่ห้อง 03 ในชั้นแรก อ่ะเป็นพิธีดูเอกสารหน่อยแล้วกัน <laughs> ห้อง 03นี่คุณแองกัสซิเปรียนี่บุคลิกคือมีคอยาวใส่หมวกมีหนวดและก็ตาเล็ก ประเด็นคือผมไม่เห็นอะไรนอกจากคอพี่เขาเลยมัน <laughs> ผมต้องทำไงผมปุ๊บกดปุ่มฉุกเฉิน ตืดตืดตืดโทรไปที่เบอร์3312เร็วเข้าตัวยังไงก็ตัวปลอมเฮ้ยใช้เอาใช้ยังไงวะที่โทรศัพท์ <laughs> ตูด ตูด โทรติดไหมครับได้โปรด คุณติดต่อมาหาหน่วยดีๆ ตอนนี้เรากำลังส่งเจ้าหน้าที่ไปหาคุณ ได้โปรดรอสักครู่ให้เราทำการเก็บกวาดทางเข้าเก็บกวาด เอาล่ะเราทำการเก็บกวาดให้เรียบร้อยแล้ว พี่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำงานของนายต่อไปได้เย้ ผมไล่ doppelganger ได้แล้วใช่ไหม ได้แหละ <laughs> พี่เมื่อกี้ไม่น่าใช่อย่างแน่นอนอุ๊ย สวัสดีตอนบ่ายค่ะสวัสดีครับคุณโกเรียชูมิชมีไฝตรงนี้ด้วยโอ้ยตัวจริงก็มีไฝโอเค ดูดีนะครับเหมือนทุกอย่างฉันทำงานที่ธนาคารและอาศัยอยู่ที่ตึกนี้ชั้น2ห้อง1นะครับไหนขอดูเอกสารแป๊บหนึ่ง ปึ๊บคุณกอเรียชมิชทำงานที่ธนาคารจริงนะครับจุดสังเกตคือมีไฝอยู่ที่แก้มข้างขวา อ๋อรูปมันกลับด้านโอเค จมูกกลมหน้ากลมผมก็สั้นไม่มีอะไรแปลก ดูแล้วคนนี้น่าจะเป็นคนดีโอเค ID ผ่านรูปลักษณ์ผ่านเอกสารขอเข้าก็น่าจะผ่านเขาเป็นคนที่ขอเข้ามาในวันนี้ไหมเราต้องเช็คตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้ไม่ใช่นะครับ งั้นเราก็ต้องกรอก checklist ว่าไม่อย่างเงี้ยเหรอ ได้เวลาถามคำถามเพิ่มเติม ฉันไม่ได้ส่งใบคำขอมาล่วงหน้าเพราะว่าในวันนี้ฉันออกจากงานฉุกเฉินน่ะก็ดูไม่มีพิรุธอะไรนะครับหน้าตาก็ดูน่าไว้ใจ โอ้ขอโทษที่ให้รอนะครับคุณเข้าไปได้ ไป โดนไหม ไม่น่าโดนโอเค โอ้ยโอ้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยผมล็อกประตูไม่ทันเหรอ no เมื่อกี้ถือว่า warm แล้วกันไม่นับ โอเคมาเริ่มกันใหม่นะครับเมื่อกี้ผิดพลาดคราวหน้าเราต้องล็อกประตูให้ดีด้วย เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายขอดูบัตรหน่อยนะครับ ดร. W. แอฟตันเดือน3ปี1971อันนี้ดูเหมือนจะเป็นวันที่บัตรหมดอายุนะครับซึ่งยังไม่หมดโอเค ผมเป็นนักฟิสิกส์ที่กลับมาบ้านหลังเลิกงาน จมูกคงขึ้นใส่แว่นผมสั้นหน้าเหลี่ยมเท่าที่เห็นคือคนที่ดูปกติทุกอย่างนะครับมีอยู่ใน list ซะด้วย อ๋อทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมครับครับผม งั้นเปิดประตูให้ผมหน่อยได้ไหมได้เลยครับเชิญครับล็อก <laughs> รอบนี้ไม่มีพลาด เย่ ผมว่าเกมดูน่า ว้าวสวัสดีตอนบ่ายนะพ่อหนุ่มสวัสดีครับคุณลุงขอดูบัตรหน่อยนะครับ คุณอาฟคับพูซิน วันที่8 1960โอเคบัตรยังไม่หมดอายุนะครับ ดูใบสิฉันเป็นนักกฎหมายที่อาศัยอยู่ที่นี่อยู่ชั้น3ห้อง4ชั้น3ห้อง4ปึ๊บมีจริงนะครับคุณอาฟคับพูซินจมูกใหญ่มีหนวดแว่นตาข้างหนึ่งและหน้ากลมผมว่าถูกต้อง และคุณลุงโอ้แต่คุณลุงไม่อยู่ใน list คงต้องสอบถามข้อมูลกันหน่อย ปั๊บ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  ฉันไม่อยู่ใน list ในวันนี้เพราะว่าฉันออกไปทำงานด้วยเหตุฉุกเฉินน่ะ แล้วผมควรจะให้คุณลุงเข้าไปไหมเมื่อคุณลุงไม่อยู่ใน list แต่ไม่มีอะไรแปลก เพื่อความแน่ใจโทรไปถามที่บ้านแล้วกัน4 2 5 และ 8 ตูดรอสักครู่นะครับคุณลุง ขอโทรเช็คก่อนนะครับ สวัสดีนี่ลัฟเฟอรินพูดค่ะ สามีของฉันไม่อยู่บ้าน เขากลับมาแล้วเหรอ ประโยคสุดท้ายทำให้ผมระแวงแปลกๆผมให้คุณลุงเข้าไปก็ได้ โอเคครับล็อก ปิดประตูหนีบลุง เอาล่ะคนต่อไป โอ้จมูกม่วงมาเลย สวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีครับ ขอดูบัตรหน่อยนะครับ คุณโรมันสตินสกี้ จมูกใหญ่ มีแผลเป็นที่แก้มข้างขวาหน้ายาว มีคิ้วแค่เส้นเดียววัดแล้วก็ใส่หมวกนะครับ ไหนดูซิ มีคิ้วเส้นเดียวใส่หมวก ผมว่าทุกอย่างดูดี มีอยู่ใน list ไหม โอ้คนนี้ไม่อยู่ใน list นะครับ มาอยู่ใน list วันนี้เพราะว่าเลิกงานฉุกเฉิน เอ้า เหมือนคุณลุงเมื่อกี้เลย งั้นแบบนี้เราต้องโทรไปหาที่บ้านดีไหม1152นะครับ สวัสดีค่ะ นี่หลุยส์สรินสกี้ สามีของฉันไม่อยู่ที่บ้าน โอ้ เขากลับมาแล้วเหรอ โอเค คนนี้ดูไม่มีอะไรแปลกนะครับ ให้เขาเข้าแล้วกัน นี่ผมปล่อยไป3คนแล้ว หวังว่าจะไม่มีอะไรผิด สวัสดีตอนบ่าย เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งให้คุณลุงเข้าไปไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ โอ้บัตรอะไรก็ถูกต้องนะครับ เหมือนเป๊ะเหมือนตัวจริงแต่ไม่มี อ้าว ไม่มีใบขอเข้า เดี๋ยวก่อนขอเช็คก่อนนะครับ เมื่อกี้ลุงอยู่ คุณลุงอยู่ชั้น3คล้ายๆตัวจริงทุกอย่างนะครับเฮ้ยแต่คิ้วไม่เหมือนป่ะ อันนี้เขาคิ้วเข้ม อันนี้เขาคิ้วสีขาว อ้าว ยังไงเนี่ยเราเนี่ย บัตรถูก รูปลักษณ์ไม่เหมือน ใบคำขอก็ไม่มี อยู่ใน list เปล่าไม่รู้ กดดูแป๊บ ไม่อยู่ด้วย อือหือ รูปลักษณ์ของฉันมีอะไรแปลกอย่างนั้นเหรอ ทุกอย่างก็ดูปกตินี่นะ เหมือนที่ควรจะเป็น ฉันขอโทษนะ แต่ว่าใช่ ฉันลืมใบคำขอน่ะ ลืมให้ดู แล้ววันนี้ฉันไม่อยู่ใน list อย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่ามันต้องผิดพลาดแน่ๆเลย ลองดูใน list ดีๆ ดูใน list อีกรอบหนึ่งสิ ใน list มันไม่มีครับลุง ขอดูบัตรหน่อย เนี่ยใบนี้มันคิ้วเข้มเว้ย ในบัตรอะ ในบัตรก็คิ้วเข้ม แต่ว่ารูปจริงมันคิ้วขาว ผมว่าคนนี้ไม่ใช่อย่างแน่นอน ผมยืนยันคำเดินนั่งยันนอนยันตะแคงยัน ฉันตอบคำถามของฉันไปแล้วไง ได้ถ้าลุงว่าอย่างนั้น ผมโทรไปเช็คที่บ้านเลย ตัวจริงเขากลับบ้านไปแล้ว ลุงไม่เนียนเนี่ย สวัสดีนี่อาพูด ภรรยาของฉันแล้วก็ฉันเนี่ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตอนนี้ เอ้ยเอาว่าเกมมีรายละเอียดนะครับ คือคุณลุงเขาเข้าไปแล้วเว้ย <laughs> ตัวนี้โป๊ะอย่างแน่นอน เจ้าหน้าที่ครับ รีบมาโดยด่วน มีคุณลุงคนหนึ่งคิ้วดำนะครับ ไม่ใช่ตัวจริงอย่างแน่นอนน่ะ ตูมเอาเรียบร้อยโดนลากคุณลุง เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว ทำงานของนายต่อไป ขอบคุณครับพี่อมองกุสสีเหลือง โอ้ คุณลุงเมื่อกี้ไม่เนียนนะเนี่ยเราเนี่ย ยังจะมาอีกเหรอคุณลุง <laughs> อาฟคาปูซินไปทำบัตรที่ไหนมาครับเนี่ยเขา โอเคงั้นเรากาอันนี้บัตรถูกแล้วกันรูปลักษณ์ผิด ใบคำขอถูกก็ได้อะ ไม่อยู่ใน list ดวงตาของฉันเหรอ นี่เป็นตาของมนุษย์อย่างแน่นอน <laughs> ก็เหมือนกับมนุษย์ทุกคนนั่นแหละไม่มนุษย์ที่ผมรู้จักไม่ได้ตาแบบนี้ อันนี้จริงๆไม่ต้องคิดเลยก็ได้นี่แหละปิดด่วนๆเจ้าหน้าที่ครับเขาปลอมเป็นคนเดิมอีกแล้วครับเฮ้ยแต่เกมหนุกดีนะผมชอบ <laughs> เอา สวัสดีตอนบ่ายสวัสดีครับพี่ชายขอดูหน่อยนะครับคุณอานนท์เอ้ยเดี๋ยว คุณอานนท์ลืมให้บัตรหรือเปล่าครับ โอ้โทษทีผมลืมโชว์บัตรนะค่อยยังชั่ว มีบัตรนะครับคุณอานนท์โลนซ่า คิ้วใหญ่หนวดตัวยูหน้ากลมผมสั้นอันนี้น่าจะตรงทุกอย่างไม่มีอะไรแปลกนะครับ ทุกอย่างโอเคดีใช่ไหมครับใช่ครับเข้าไปได้เลย ล็อกนะ แหม่ผมรู้สึกเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมาก สวัสดีสวัสดีตอนบ่ายค่ะ น้องเขามีออสไอซะด้วย แต่ว่าน้องลืมส่งใบนะครับขอใบหน่อย โอ้ขอโทษค่ะลืมโชว์ใบไหนดูใบชั้น2ห้อง4นะครับนาชามิคาเอลี่ จากในรูปมันขาวดำแต่ว่าก็ดูมีออสไอนะตาขวาสีน้ำเงินตาซ้ายสีเขียวเช็คก่อนเลยขวาน้ำเงินซ้ายเขียวดูท่าทางจะถูกนะครับ หัวหยิกหยอยมีกระหน้ากลมผมว่าดูถูกทุกอย่างไม่มีอะไรแปลก5413 5413โอเคทุกอย่างดูดีไม่มีอะไรแปลกแต่ว่าไม่อยู่ใน list นะครับคนนี้ต้องถามข้อมูล ฉันไม่อยู่ใน list ในวันนี้อย่างนั้นเหรอ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยฉันควรจะอยู่ใน list สิ ลองดูที่ list อีกรอบหนึ่งดูหลายรอบแล้วครับไม่มี งั้น สงสัยต้องลองโทรไปถามน้องสาวที่บ้าน ตูด ตูตูด สวัสดีอนัสตาชาพูดค่ะ แม่ของฉันไม่อยู่บ้านในวันนี้อ๋อคนนี้ก็เป็นคุณแม่เหรอ ช่างเถอะ เอาคุณแม่ไม่อยู่บ้านแต่คุณแม่กลับบ้านแล้วผมก็ต้องให้คุณแม่เข้าไหม คุณแม่กลับเข้าบ้านแล้วกัน ล็อกตึ๊บโอเค หืม เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆสวัสดีตอนบ่ายค่ะเฮ้ผมเพิ่งให้คุณแม่เข้าไปเมื่อกี้ เฮ้ เอาแล้วเหมือนทุกอย่าง เอาเรื่องคือข้อมูลตรงด้วยดิ เอาแล้ว <laughs> ฉันคิดว่าต้องมีข้อผิดพลาดแน่ๆเลยฉันควรจะอยู่ใน list เดี๋ยวก่อนเอาเป็นว่าผมโทรไปถามที่บ้านอีกรอบ1 3 4 6วุบ ยังไงนะ สวัสดีนี่นาชาพูด ลูกสาวของฉันและก็ฉันเนี่ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในตอนนี้ พวกเราไม่ต้อนรับแขกเพิ่มในวันนี้ ฮะแล้วนี่คือยังไงวันนี้ มันปลอมเหมือนทุกอย่างอะดิเชฟเดี๋ยวดูในใบแป๊บนะ เป็นเชฟด้วยมันไม่มีอะไรผิดอะดิอุ้ยแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมให้เข้าถูกหรือผิดวะผมเอาเป็นว่าผมเรียกหน่วยรักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ครับลากตัวออกไป มีคุณแม่2 คน โอ้พ่อหนุ่มคนนี้สวัสดีตอนบ่ายครับ ขอใบคำร้องด้วยครับ โอ้ผมลืมโชว์นะโทษทีนะโอเคไหนดูบัตรสิพ่อหนุ่มคนนี้ ไอแซคคิ้วใหญ่ยิ้มกว้างคางตูดจมูกใหญ่ คิ้วใหญ่ยิ้มกว้างคางตูดจมูกใหญ่ผมว่าทุกอย่างดูดีอยู่ใน list ด้วยพ่อหนุ่มคนนี้ชั้น2ห้อง2ชั้น2ห้อง2เหมือนคนนี้ข้อมูลทุกอย่างตรงนะครับไม่มีอะไรให้จับผิด ไป โอ้ยทำไม คืออะไรวะเสียงอะไรเอ๊ะ สวัสดีครับ หน้าตาคุณดูคุ้นๆนะครับเนี่ย ผมโทรไปเช็คที่ห้องก่อนเลยได้ไหม สวัสดีนี่ดร. W. F. ตันพูด คู่หมั้นของผมกับผมอยู่ในหอพักแล้วในตอนนี้ พวกเราไม่รับแขกเพิ่ม <laughs> ทำไมมันมีตัวเหมือนก๊อปเกรด A เยอะจังวะมันแบบมันเหมือนเป๊ะเลยนะเว้ยแต่ว่า เอ้ยแต่เช็คดูดีๆจมูกไม่เหมือนนะครับคนนี้แถมตัวจริงอยู่ในห้องพักด้วยอ้าวคุณยังไงครับเนี่ย รูปลักษณ์ของผมมีอะไรแปลกอย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่าทุกอย่างก็ดูดีนี่นะไม่ครับจมูกคุณใหญ่ไปหน่อย คุณไม่ใช่ตัวจริงอย่างแน่นอน เจ้าหน้าที่ครับมีคนจมูกใหญ่ลากตัวออกไป โอ้ย เฮ้ยทำไมผมไม่เจอคนจริงๆจะเข้าตึกบ้างเลยรอบนี้มันแปลกๆนะครับ สวัสดี สวัสดีครับคุณลุงลุงเป็นคนจริงๆใช่ไหมครับ ความหมายของชีวิตคืออะไรกันแน่ความหมายของจักรวาลและความหมายของทุกอย่างคืออะไรอ่ะ เอ้าแล้วให้ผมตอบส่วนตาคุณลุงไม่เท่ากันซะด้วย ผมพยายามคิดหาความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตจักรวาลและทุกอย่าง คือมันมีสิ่งเดียวเท่านั้นแหละที่สามารถหาความหมายให้กับทุกอย่างนี้ได้ Dictionary นั่นไม่ถูกไม่ถูกยังไง Dictionary เนี่ยมีทุกอย่างเลยครับลาก่อนเอ้าคุณลุง คุณลุงไม่ได้จะเข้าด้วยเอ๊ะ โว้42 42อะไรก่อนเฮ้อะไรคือ42 42 42 42คุณลุงเป็นใครครับ42โอ้ คุณลุงไม่ผ่านสักอย่างอะครับ42 42 42ฮะ42 42 42อะไรอะ42อะโทรเบอร์42ได้ครับ อ่ะ เอาโทรไม่ได้นี่หว่ามันได้ทั้งหก คือหมายถึงชั้น2ห้อง4เหรอไม่ใช่ไม่มีคุณลุงอยู่ในนี้ไม่ใช่เลยใครทั้งนั้นนะ เจ้าหน้าที่ครับลากออกไปดูยังไงก็ปีศาจ โอ้พี่คนนี้ ง่าย คุณโรเบิร์ตสกี้พีชแมนอยู่ชั้น1ห้อง2เป็นช่างทำรองเท้านะครับแต่เดี๋ยวนะพี่ลืมให้บัตรผมอีกแล้วนะครับเนี่ย โอ้โทษทีลืมโชว์บัตร โรเบิร์ตสกี้พีชแมน บัตรยังไม่หมดอายุ ดูสิโรเบิร์ตสกี้พีชแมนชั้น1ห้อง2คนนี้ คอยาวไม่มีคิ้วคือพี่ไม่ได้เรียกว่าคอยาวพี่เรียกว่าคอเป็นหนึ่งเดียวกับหัวไปเลย จมูกใหญ่เขาแพ้ไม่มีคิ้วมัน ดูตรงทุกอย่างเป็นช่างทำรองเท้าก็ถูกต้อง แล้วก็ มีเอ้ยไม่ได้นัดไว้ล่วงหน้าว่ะคนที่นัดไว้เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ขอโทรไปเช็คคนที่บ้านหน่อยละกัน2668สวัสดีนี่โรเบิร์ตสกี้พูดนะเดี๋ยวนะ น้องชายของฉันไม่อยู่บ้านในวันนี้ เดี๋ยวนะโรเบิร์ตสกี้ อุ้ยเขาพยายามเหลี่ยมเรา ชื่อของพี่น้องก็ชื่อคล้ายกันนะครับแต่ว่าคนนี้มันอยู่บ้านอยู่แล้วเว้ยหมายความว่า พ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> ลาก่อน เจ้าหน้าที่ครับตัวปลอมจับไปเลย เรียบร้อยโดนลาก <laughs> ตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมทำหน้าที่ได้ดีไม่มี doppelganger หลุดไปสักตัวแน่นอน เอ้ยนี่ไงคนพี่ชายมาแล้วนะครับคนพี่หรือน้องนั่นแหละสักอย่างหนึ่ง อัลเบิร์สกี้พีชแมนเมื่อกี้มีคนปลอมเป็นน้องพี่ด้วยนะครับ เปิดประตูให้ผมได้หรือยังเนี่ยได้เลยครับแม่ คนนี้เขานัดไปล่วงหน้าด้วยนะ โอเคล็อกเรียบร้อย ทีนี้ทุกคนที่นัดไว้ก็เข้าไปหมดแล้วป่ะอ๋อเหลือเจ๊มาร์กาเร็ตคนนี้พอดีเลยนะครับ สวัสดีจ้า สายตาเขาดูล็อกแรกแปลกๆในบัตรก็สายตาล็อกแรก รูปนี้ก็สายตาล็อกแรกคงจะปกติละมั้ง ผมม้วนๆตาเขข้างซ้ายจมูกก้มแล้วก็ยิ้มกว้าง ผมม้วนตาเขข้างซ้ายจมูกกลมและยิ้มกว้างผมว่าทุกอย่างดูปกติดีคนนี้ไม่มีพิรุธแต่ขอหยั่งเชิงด้วยการโทรไปถามที่บ้าน <laughs> ถ้ามีคนอยู่บ้านนะ โอ้ อันนี้คือโทรไม่ติดเพราะว่าไม่มีคนอยู่บ้านป่ะ งั้นก็ ดูไม่มีอะไรแปลกนะครับ ผมขอจ้องหน้าดีๆอีกรอบหนึ่ง เมคอัพยังเหมือนในรูปเลย perfect เลยจ้ะ เข้าไปได้เลยครับ ล็อกประตู หมดยังเนี่ย ผมว่าวันนี้คนน่าจะครบแล้วนะ โว้ เฮ้ อันนี้คืออะไรครับ คุณเคยฝันถึงตัวตลกแบบนี้บ้างหรือเปล่า ในทุกๆค่ำคืน ทั่วทุกมุมของโลก มีคนมากมายหลายร้อยคนฝันเห็นตัวตลกหน้าตาแบบนี้ ถ้าหากตัวตลกแบบนี้ปรากฏขึ้นในความฝันของคุณ อย่าเล่นเกมกับเขาเด็ดขาด ถ้าหากต้องการข้อมูลมากกว่านี้ ลองไปที่เว็บไซต์ตืดตืดตืดเอ้ย คลิกได้ด้วย อ๋อ เป็นอีกเกมหนึ่งของผู้สร้างนะครับ ผมว่าเกมนี้คุ้นๆผมเคยเห็น เอา มาขายของแล้วก็ไป นี่เป็นการโปรโมทเกมขายตรงเลยสินะ ว้าว ว้าว เฮ้ สรุปผลรวบยอดตอนท้าย เดี๋ยวก่อนผมพลาดอะไรไป คุณจับ doppelganger ได้ 5 ฆ่าเพื่อนบ้านไป 1 doppelganger เข้าไปได้ 1 ตัวเอ้ย ได้ rank A นะครับ เดี๋ยวก่อน ผมพลาดตรงไหน จมูกของนาชาไม่ปกติ โอ้ อุ้ย แสดงว่าผมปล่อยให้ตัวปลอมเข้าไป แล้วก็ฆ่าน้องนาชาตัวจริงเหรอ โอ้ เอาละครับ ก็สำหรับ That's Not My Neighbor คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ จริงๆ เหมือนเกมจะมีอะไรเยอะเลย แต่ว่าเหตุการณ์หลายๆ อย่างจะเกิดขึ้นแบบสุ่ม ต้องอาศัยโชคชะตาในการเจอด้วย ก็ถ้าสนใจอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ
In my head is a pen that'll write a poem of me and you. Every day I imagine a future where I can be with you. In my head is a picture that'll write a poem of me and you.